Gee Star.
เอาอีกแล้วนะครับแพท ณปภานุ่งบิกินี่ยืนเซลฟี่หน้ากระจกแต่ทำเอาคนโฟกัสผิดจุดกันเลยทีเดียวนะครับ และเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับของน้องแพท ณปภานะครับซึ่งเธอนั้นได้ไปเที่ยวทะเลอีกแล้วนะครับเพราะว่าเธอนั้นบอกว่าทะเลนะครับก็แค่ปากซอย และสำหรับคุณแม่อย่างแพท ณปภานะครับที่พาลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเรซซิ่งนะครับไปเที่ยวทะเลกันบ่อยมากๆโดยเฉพาะทะเลพัทยานะครับเรียกได้ว่าเอาใจลูกชายสุดๆกันเลยทีเดียว และงานนี้นะครับคุณแม่แพท ณปภาก็ได้เที่ยวพักผ่อนไปด้วยนะครับอย่างทริปล่าสุดนะครับเธอนั้น ก็ได้โชว์ความแซ่บกันตั้งแต่ยังไม่ได้ลงน้ำทะเลกันเลยทีเดียวนะครับโดยเธอนั้นนุ่งบิกินี่สีทองอร่ามนะครับยืนถ่ายเซลฟี่อยู่หน้ากระจกแถมแม่แพท ณปภานะครับยังมีโชว์ช็อตหวานๆนะครับกับตากล้องคนรู้ใจกับหนุ่มพีชานนท์อีกด้วยนั่นเอง และงานนี้นะครับก็ทำเอาหลายคนนะครับโฟกัสผิดจุดเบาๆนะซึ่งเกิดขึ้นระหว่างความแซ่บของแพท ณปภาที่แซ่บทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งรวมถึงหลายคนนะครับที่โฟกัสไปที่พีชานนท์ที่ตอนแรกนะครับนึกว่าใส่ถุงน่องตาข่ายแต่ที่แท้แล้วนะครับเป็นลายกางเกงแบรนด์เนมที่ใส่อยู่นะครับ ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์เช่นนึกว่าตากล้องใส่ถุงน่องลายตาข่ายซะแล้ว ขอโทษที่มองคุณพีผิดไปนะครับเหมือนใส่ถุงน่องตาข่าย ผัวเมียเคมีเข้ากันชอบอะ ชุดสวยค่ะแซบ ตากล้องเด็ดสุดครับคุ้มค่าเน็ตจริงๆครับนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกคนนั้นเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าคุณแพท ณปภานั้นมีความเซ็กซี่อย่างมากเลยทีเดียวนะครับและเธอนั้นก็มีความสดใสร่าเริงนะครับโพสท่าถ่ายรูปท่ามกลางหุ่นที่เป๊ะเวอร์นะครับช่างเป็นอะไรที่สวยงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว และคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้แน่นอนว่าแอดมินนั้นจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย